ข้อยหิวข้าว ข่อยบ่รอเจ้าแล้วอาม ข่อยรอเจ้าบ่ไหวแล้วอามเอ้ย ข่อยหิวข้าวแฮง หิวข้าวแฮง ยกด้ามก่อน ขี้คร้านใส่แก้ว เทแล้วนะคะ กินผักเด้อค่ะ บ่ได้กินผักเด้อ ยำผักค่ะ ขนมเส้นเด้อ ขนมเส้นกับผักซ้ำหนึ่ง อุ้ย มาเด้อจ้า กินข้าวเด้อ ผู้ใดนี่ มาค่ะ มา หิวข้าว กินแล้วน้องอามเอ้ย พี่กาหลงหิวข้าว กลับมากินข้าวแล้วเด้อ อย่าเอิ้นหาเด้อน้องอาม กินข้าวกับขนมเส้น ข้าวเช้าเด้พี่น้อง หิวแฮง รอน้องอาม แกงอิหยังบ่ แกงส้ม สวัสดีค่ะ เดี๋ยว กาหลงหิวข้าวแฮง <laughs> ผู้ใดพี่อวบอันนั้น พี่อวบ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มากินขนมจีนกับข้าวเหนียว นี่ เคยกินบ่ แซ่บ เอา ถามว่าเคยกินบ่นะ อร่อยมากพะนะ อันนี้ โอ้ย อันยายสิริ เขาถามอยู่นอกจอพุ้นดอก สิริตอบน่าอร่อยมากพะนะ <laughs> แต่จะเป็นอยากเว้านำเนาะสิริเอ้ย กดไปถึงไหมหรอ เดี๋ยวเด้อจ้าเด้อ กาหลงบ่ทันเห็นแบบนึง มันไกล แป๊บๆ นะคะ บ่เตรียมพร้อมเด้กาหลง เอาไปบ้านอามิ แป๊บหนึ่งเด้อจ้าเด้อ พี่น้องป้องปายนางอ่านบ่ออก ตาก็อีหลีเด้ หากันพี่กาหลงสวัสดีค่ะ น้องก้อยสาวลาวสวัสดีค่ะ กินน้ำแน่มามาจ้า สวัสดีนะคะ พี่อวบสวัสดีค่ะ เอ้ยไม่ใช่พี่แพรวาสวัสดีค่ะพี่ สวัสดีพี่แพรวาค่ะ สวัสดีค่ะ ตาน้องตาเป็นผัวยาย เป็นตาแสบ แสบอยู่จ้าน้องกะหลงหิวหิวข้าวเช้าเนาะ อันมีแต่ขนมเส้นกับอัน นี่ล่ะ พี่อีอวบพี่กะพี่แพรวากาหลงสวัสดีค่ะ เป็นตาแซบ น้องก้อยสวัสดีค่ะ จากพี่แพรวาค่ะ น้องแพรวาสวัสดีค่ะเอา ขอบคุณค่ะกำลังใจหัวเราะกาหลง <laughs> love หนึ่ง love สองนะคะ เอาคือหัวเราะบาดนี้ <laughs> เออคือหัวเราะกะหลง โอ้คือแยกเขี้ยวใส่กะหลงเนาะบาดนี้พี่แพรวา <laughs> จำกัน สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ <coughs> อ๋อคุณ พี่สาวก้อยสาวลาวสวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาลัยพวงใหญ่นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะร่ำรวยเงินทองเด้อ มาส่งกำลังใจให้กาหลงกับให้ได้ขึ้นร้อยเท่าพันเท่าเด้อค่ะ เด้อขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะ กำลังใจค่ะ พี่กาหลงคนสวย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่แพรวาด้วยนะคะ ขอบคุณคุณก้อยด้วยนะคะ มามามาหิวหิวหิว ผักเด้กาหลงมากินผักเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากมายค่ะ น้องเดือนดีค่ะ กาหลงเอินเดือนนะพาดิ อืม อืม กินก้อนเบาหวานเดี๋ยวเกินหิวเขาว กินกับข้าวเหนียวหิวหิว <laughs> กินบ่ทันอีกกัดมือเจ้าของ ยำบ่ทันอีกกัดมือเจ้าของอ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ใครมา พี่นีสวัสดีค่ะ พี่สาวสู่สวัสดีค่ะ นะคะ สวัสดีพี่นีค่ะ สวัสดีพี่สาวสุค่ะ ขอบคุณนะคะกำลังใจ สาวสุสวัสดีค่ะ จากพี่แพรวานะคะ สวัสดีสาวสุนะคะ จากพี่นีนะคะ เป็นตาแสบแท้แสบอยู่กับสีอื่นแล้วล่ะ กาแฟนั่งกัน <laughs> กาแฟแล้วก็คุณแล้วมื้อนี้มีแจกกันดอกไม้เด้ เก็บได้อยู่นี่นะ <laughs> สวัสดีทุกบ้านจ้าจากพี่นีนะคะ น้องกาหลง พี่สวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ เอา คือเรียนไปคุณบัดนี้ เลื่อนแห้งหลายไป เลื่อนไปถือน้องอามอีก <laughs> พี่กาหลงหิวดอดมาก่อนเลยล่ะน้องอามเอ้ย ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจ พี่แพรวามากินข้าวนำกาหลงจ้า กินข้าวกับขนมจีนเนาะค่ะเนาะ กินง่ายๆโดดเนาะค่ะ แนวมักละว่าอู้ภาพกระเบือเนาะ ภาพกระเบือกามอด ดี จ้าน้องจ้าเดือนจ้า น้องเดือนจ้านะคะ จากพี่สุนะคะ ลุย น้ำยาขาไก่นะ แต่กะหลงว่ามันกินยากกะหลงก็เลยไม่เอามาขาไก่ เพราะว่าเมื่อคืนก็กินไปแล้วเนาะอันนี้มาซวยอีกตอนเช้า หิว ส้อมกับว่าได้เอามา พี่สาวสวัสดีค่ะ เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น จากโมงอะบุเนาะ บ้านเฮาบ่ายวันบ้านเราสิ8เอ็มบ้านเฮา บ่าย บ้านเราสิบ่หัวกับ8 9โมงบ่ ถึงไป มาเด้อจ้ามาเด้อ คุณแล้วขนม กินเมื่อไรดอกกระหลงกินหน่อยๆ กินหน่อยๆก็ถาดนึง แซ่บเด้อกินกับข้าวเหนียว พี่แพรวาเคยกินไหม อืมโอเค มีแฮง โอ้ย กินเป็นตาแซ่บ หิวเนาะ <laughs> ว่ามันก็ 7:21 เวลานาทีตรงกันเนาะ กินกินแซ่บแซ่บเด้อจ้า หิวแฮงพี่เอ้ย อยากเอียงกระเดียกระดอกระดม พี่กินทุกอย่าง พี่กินทุกอย่าง กินทุกอย่าง แต่เคยกินไหมแบบนี้ เนาะ <laughs> แต่เคยกินว่าอาหารอีสานบ้านเฮา อันกินขนมเส้นกับข้าวเหนียวนะ บางคนมันก็กินบ่เป็นเด้เนาะ แต่กาหลงอะมักอยู่ แนวมักแต่ใดหั่นนะ ไม่เผ็ดไม่กิน อุ๊ย เผ็ดบักคักเด้อ อย่า มื้อคืนกินจะว่าเหี่ยย่อยเหี่ยยาง เผ็ด พิสูจน์น้องเป็นคนกินเผ็ดเนาะ ปลาร้าของมากเลยนะ ไม่เผ็ดไม่กิน ชอบคนละอย่างกับเรานะน้องก้อยเนาะ ปลาร้าของมัก พี่นี้หัวเราะ <laughs> มื้อคืนต้องกินนั่น กินไปแล้วจานหนึ่งมื้อคืนนี่เนาะ บัดทีนี้กินกับอันนี้นะ บักพริกสดนี่ล่ะ จิ้มกะปิเนาะ โอ้ย เผ็ดว่าซั่น ทั้งแซ่บ กินทั้งแซ่บวะ มาเด้อจ้า มาเด้อ มีหยังก็กินอันนั้นล่ะ <laughs> ผักเต็มอยู่เด้อมื้อนี้ ย้านเพิ่นมาทวงนะ คือบ่มีผัก <laughs> ใส่มาบักเต็มที่เลย กิน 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 ใส่สองหน่วยไปเลย เดี๋ยวพี่แพรวาบอกว่าไม่เผ็ดไม่กิน <laughs> เผ็ดมาก ก้อยสาวลาวเขาเป็นพี่สาวสู่ก้อยสาวลาวนี่เป็นน้องหรือว่าเป็นพี่กาหลง ขอบคุณนะคะ เมื่อคืนหนูได้ เงิน เทวดาสามตัวตรงว้าว ขอให้มันหมาเฮงๆปังๆเด้อจ้าขอให้ได้บ่อยๆเด้อเนาะแต่กะหลงเรียนบ่เป็นดอกเนาะอันหวยอีหยังนะ เงินเทวดาน่ะกะอันนั้นกะหลงนั่น เล่นบ่เป็นเนาะค่ะเนาะที่ว่ามันอยู่ในอัน เอิ้นอีหยังนะ เล่นบ่เป็นเนาะ <laughs> อุ้ย มื้อนั้นพี่สุก็บอกว่าใครน้องคณิษฐาหรือว่าน้องขวัญน้องขวัญที่ว่าได้สามตัวน่ะ น้องขวัญเนาะพี่สุ สาธุนะคะโอ้ยดีใจนำได้อจ้าเด้อ อ้าวดีใจด้วยน้อง หาได้จักบาทว่าแบบนี้แม่ แม่นีสวัสดีค่ะนะคะ จาก ก้อยนะคะ เงินเทวดาสามตัวตรงปาด ได้จักบาทจ้าแบบนี้ไหมฮะ อ้าวดีใจน้ำเด้อน้องก้อยอ๋อเป็นน้องก้อย ขอบคุณค่ะพี่สาวบ่เห็นจักเทือเงินเทวดา <laughs> สาธุสาธุ หนูก็เฮงๆปังๆตลอด ปีตลอดไปจ้า จ้าพี่สาวสาธุสาธุนะคะ คนสวยใจดีดีใจด้วยค่ะนะคะ จากพี่แพรวานะคะ เป็นน้องจ้า อ๋อค่ะ โอ้คือดวงดีแท้เนาะ แสดงว่าได้หลายเด้อเนาะทั้งสามตัวตรงกาหลงอ่ะ ตะกี้เรียนเนาะโอ้ย อันนั้นเรียนนั้นม่วนธรรมดาบ้านเฮาเนาะ โอ้สองตัวก็บ่ได้จักเทื่อ ผัดเกิดมาบ่ถือจักเทื่อเลยบ่เรียนเลย บ่มีดวงทางนั้น เผ็ด <laughs> เทิงเผ็ดเทิง เลขพิน โอ้เลขพินที่เขาส่งมาหนูซื้อโอ้ยคนจะดวงเนาะเออ คนจะดวงน้องขวัญจ้าพูดอะ โอ้ยคนจะดวงเนาะ เลขพินส่งมาก็ยัง โศกสอง